นะบอมา
คลิปที่สองนะครับ
พาร์ท 2 ครับ
พาร์ท 2 ครับ
โอ้ย
โทษ โทษ
สุดยอดเลยพี่
ตอนนี้เราอยู่ในป่าอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้เรามาเอาผึ้งนะครับ
ระวังผึ้งนะครับ
ผึ้งเนี่ยครับ ที่เขาจะมาเอา
นี่ผึ้งโก๋นครับ
อันนี้เป็นผึ้งโก๋นนะครับ อันนี้จะมีการพูดไทยปนเหนือเล็กน้อยนะครับ
ง่ายๆ ห้องไทยปะแลดเมือง ไทยปะแลดเมืองก็ได้
นะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วนี่ ตอนนี้ 19 นาฬิกา 8 โมงเนอะ
7 โมงป๋าย
อ๋อ 7 โมง 7 โมง
อ๋อ อันต่อมันมีปิ้นอะไม้เนี่ย ขอเลือกบนลึงแล้วนะ
คลิปนี้คุณก้องเราไม่อยู่นะครับ
เนี่ยมันลง
คลิปนี้คุณก้องเราไม่อยู่
คุณก้องไปทำธุระครับ
แล้วก็ลุงมูล คุณก้องไปกิ๋นหมูทะครับ
หัวยอช้องฮะ
ส่วนลุงมูลปิ๊กบ้านละครับ
ลุงมูลจดเหล้าหนักเกิน
เห็นแล้ว
นะครับ ดูครับ ดูครับ
กำลัง แม่มันกำลังเริ่มออก
นี่ครับ ฮังผึ้งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ
เขาเรียกผึ้งโก๋น
ครับ เพราะผึ้งโก๋น ผึ้งโก๋น โก๋นเนี่ยก็
ไม้ที่ในมันกลัวไง ในมันกลัวเขาเรียกโก๋น
อ๋อ ผึ้งโก๋น
อ่ะ พี่ นี่หนทาง หนทาง
เนี่ยมุยเนี่ย เนี่ยมุยเนี่ย เบิด เบิดมุย
โอ้ มันเป็นยัง หันละ
หันละอ่ะ
หันละ หันละ
ไม่
โอ้ ดูครับ
มันว่าง่ายมันครับ
นี่เนี่ย เอากล้วยไว้ลาย
แต่ต้องระมัดระวังตัวนะ ผมเนี่ยก็ต้องระวังด้วย
แม่น
ในการถ่าย
คนถ่ายอยู่ใกล้สุดละ
มันอยู่ในฮูแคนบ่
แกมากับจ้างหรือเปล่า เล็กในบ่ได้เหรอ
ตัวได้บ่ค่อยตายห้ามจี้
ยุงนักอะไรเหรอ
โอ้ ยุงมุ้งนี่นักอะ
เออ เนี่ย เครือน้ำแหน่ เนี่ย ไล่ยุง
ครับ อันนี้เอาไว้ใช้ในการไล่ยุงครับผม
โอ้ อันที่
แล้วที่เขาเอาไว้เหรอ ใส่ผึ้งฮังหั่น
เออ เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย
ที่เขาเอามาเป็นเส้นแล้วเขามัดนะ
เออ บุ๊บบุ๊บบุ๊บเหีย บุ๊บ ฉีกฉีก
นี่ครับ
แปลงเป็น
เขาไว้ห่ม
ชาวบ้านเนี่ย
คือซับให้มันเป็นฝอยๆ เนาะ
เออ ทุบๆ
ทุบ ให้ ทุบให้มันเป็นฝอย แล้วก็จุดไฟครับผม
แล้วมันจะสร้างควัน
สร้างควันครับ นี่ครับ ถ้ามันใกล้ดับก็เป่าครับผม
เป่าเดี๋ยวไฟมันตึงติดเฮ้อ ติดเฮ้อ จ่ายให้เลยร้อยอะ
ดินต้องหัวเนี่ย ดินนุ่มหมดเลย
โอเคครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่การจะแบบ อย่างก็ต้องจะ
ใช้สูตรเก่า
แบบ
ห่มควันผึ้ง
ควัน
ครับ ใกล้จะเข้าสู่การห่มควันผึ้งครับ
และนี่คือทีมงานนะครับเนี่ย
นี่ตี้เฮาใจ๊เมื่อตะวานนะคุณลุงเนาะ
อันนี้ของพาร์ทแรก จากพาร์ทแรกก็คือตะวาเลยครับ
จับกล้องนี่มันจะขี้ดิน
สวกยาปูสวกทุกมุมโลกเนี่ย
ถึงแล้ว เอาแล้วลูก
นี่
วันนี้ขอควันแห้งๆ หน่อยนะ
โอ้ เดี๋ยวคืนใคร
เออ คืนใครข้าวแก่เว้ย
ห้าโมงนะ ป้า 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 ตาย บ่ตาย บ่ตายสักตัว
หัวรอท่อออกอย่างนี้
คนเอามันลำบาก เอามันขี้แพ้ตัว
เริ่มมาเฮียงเอาก่อนจีน่ะ เออบ่ะ เอาบ่ะ คน 500 หมูนบ่ะ มันจม มันมีจิ้นกินนี่เนาะ
เฮ้ ถ้าเฮาอยู่กันบ้านเฮาอะ ใช้โทรศัพท์กำเดียวแล้ว
มันเลอะ
อ๋อครับ เริ่มครับ เริ่มครับ ลุงลงจะไปจูดนะครับ ตอนนี้เฮาจะหยังครับลุงไทย
เอาดินเหนียว
ดินยัดใส่ตรงก้นเนาะลุงไทย
ปิดรูปิดรู
อ๋อครับ ดินยัดครับผม
ว่าเดี๋ยวเปิ้นแป๋งข้าวนกงาเนอะนี่นะ
เหนียว เหนียวอะ
ต้องเจอ ตึกละก็นั่งแกนควันกันสี่คนเนี่ยนะครับ
ปืนโอนแตกแกนกะ ปืนโอนนี่ต้องใจหายใจยาวเนาะ เอายาว
เนี่ยต้องตั้งยาวเลย
อันมันควันมันบ่เข้าใน เจอกัน มาแล้วป่ะ
มาครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มแล้วผม หมควันผึ้งนะครับ
เกี่ยวเนอะ เกี่ยวโมกมาดินเลย โมกแว่นเนอะ โมกแว่นแล้ว
ตอนนี้ผึ้งแบบเริ่มจะตอมเขาแล้วนะ มันออกมาแค่บางตัวไปเลย
มันเอาขี้ดิน กดขี้ดินมาให้ลุงเห็น
เอาไป แหมก็ครับ
มาเรื่อยๆ
อ่ะ เรื่อยๆ ครับ
ไหนเนี่ย โอ้โห เนี่ย
โอ้ย ผู้กระฉูดเชียว โอ้โห ร้อนแรงอะ ร้อนแรง
โอ้ โอ้ ดูครับ ดูครับ ควันออกขนาด โอ้
ถ่าย ถ่าย เอา
นี่ครับ สบาย สบาย การหาของป่ามันลำบากยากเย็นแสนเข็ญมากแค่ไหนครับผม อ่ะ ดูครับ
เออ น้ำผึ้งมันแห้ง เอ้ย มันแพง
มันแพงเพราะอย่างเยอะ นี่ครับ การหาของป่ามันยากเย็นแสนเข็ญนะผม
เนี่ย
ถ้าคืนเอาอย่างผึ้งฮังนี่ เสี่ยงตาย
เนี่ย ปืนเนี่ย โอ้ ปืนเนี่ย มันหนาๆ เนี่ย ปืนเนี่ย
นี่เหรอ
เออ เนี่ย ปืนเนี่ย บอล
บอล บอล ดู ดู ลุงถาดู ลุงถาดู
เอ้ย โกนเท่
เนาะ อะไรอ่ะ อ๋อ ซะ เออ
คือตอนนี้เราต้องเอาดินยัดเข้าไปอีกครับผม
มันหัวจะข้างอ่ะ
ผึ้งจะตายก็คนตายหัว
โอ้ย ดูคนงามอ่ะ
ละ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 
ดูควันไหล
พอแล้ว
อ่ะ ตอนนี้พอแล้วผม ผึ้งนี่เรียบร้อยไปแล้ว แต่ยังบ่ตายนะครับ
พอแม่สลบ
แง่
โอ้ นี่ครับ ดู
เล็บมัน ปอหมอหมี
คือมันลำบากนะผม หาอ้วนก็เหมือนกันนะลุงเนาะ
หาอ้วนแบบเนี้ย
มันจะกลับมาอย่างวะ
ไปบักอ่ะ บักเลยเมื่อควรมีฮะ เมื่อมันสลบเนี่ย
มุยมุย
คือพี่ต้องถามคนใหญ่มากกว่านะ ถามคนใหญ่แล้วมึงถามเนยกว่า
เดี๋ยวอยู่ข้างบน
เอาถาม
เออ เออ เออ
นี่ครับ
มั่นเนาะ
โอ้ เรียบร้อย
เรียบร้อยนี่คือมั่น
สบายมาก มั่น
<laughs> มั่นใจนะครับเนาะ
ยุ้งมันไว้ เออ
แต่นี่
เนี่ยเบิร์ดอันขี้ฝอยที่ลุงโลเอามาคืออันนั้นพูดน่ะ ที่เขาไปเก็บ
เห็นเนอะเนาะ
ของคุณปออะ เออ บักรูปนี้ก่อนเนอะ
ไหน
เนี่ย โบ๊ะ โบ๊ะแพ็กอะ เออ นั่นน่ะ ที่กิ่วฮะ เออ น่ะ บักฮะ แล้วก็โบ๊ะตังปุ้นออกแหมา เออ นั่นน่ะ นั้นยักลงไปซื่อๆ เลยน่ะ
ต่อ
ที่แหมเนี่ย
น่ะ
หาละกะ
หางมันน่ะ
<coughs>
ขึ้นละครับนะ
ควรเอาขึ้น เฮ้
คุณอ้นเหลือมีก่อนเนอะ ถ้าหันห่างแล้วนะ เอ้า
อ้นนี่มันอยู่ที่ไหนนี่ครับ ใต้ดิน
พื้นไม้ซางเว้ย ห่างไม้ซางมันเหนียว นี่กะมันตุ๊บตุ๊บตุ๊บอย่างกะมันแล้วอะ
โอ้ ต่อ
มาเอาถุง ถุงเนี่ยถุงอะ
เฮ้ย ดีงามอยู่ ดีงามอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ บอลไหนถุง เอามากลับมา
โอ้ เลอะถุงแล้วสักตัวไหน
รอสัก 10 แก่นนี่ครับ
โอ้ โต เข้าท่าเฮ้ย
น้อยกะ ถุงแก่นน้อยกะ
นี่ครับ
โอ้โห ตะกี้ใส่มาจะเน่าเนี่ย เนี่ย
ให้ถุงเฮาห้ามกับมีกันแล้ว
ใส่ถุงนี้สักกำนะ
อ่ะ ดูครับ ดูครับ โอ้
เก็บมาผิดแล้วเนี่ย
โคตรเหมาะอะ
เก็บมาผิดถุงเฮ้ย
ต่อ
เชี่ยวมาก
กลิ่นควันไปเลิ่งอะ
โอ้ ต่อ นั่งลง โชว์ โชว์ โชว์
นี่มาเยอะ
อ๋อ ใส่นี่นะ
โอ้ นี่ขนาดมาเยอะนะ ผึ้งมันแค่สลบ
เต้งต่อเขามีนี่ มีเหียเนี่ย
นี่มันจะมี จะกลายเป็นน้ำหัวมันลึงแล้วเนี่ย
เนี่ย น้ำย้อยฮะ นี่ไข่มีนิ้วเดียว
โอ้โห
โอ้ เลอะมันเนี่ย
ดูครับข้างในอะ เป็นหลืบเป็นหลืบเลย
ใครไปแลดเมืองขนาด
เมืองไม่เมือง
ดู
หัวก็ได้พี่อะ ใส่มันซุบหัวก็ได้
เรียกว่าใส่หัว ใส่หัว
เอามานี่มาใส่หัวเปิ้นมา
หัวพี่ก็ได้
จะเป็นน้ำหัวไข่อ่อนๆ
ไข่นิ่ว ไข่นิ่ว มันเดือนออก มันเดือนออก เนี่ย เดือนมันออก เนี่ย ปุ้นบ่
เออ
ไปตางปุ้น
นี่ครับ เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวเอาตังบนมาโชว์ก็ได้
โอ้ ตะวานี่มงมัง มงมัง มงมัง วันนี้แอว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 
ก็วันนี้มันตันได้ออกตึงหลวง ดิ้นอยู่ตรงใน
สลบนะ เดี๋ยวมันได้ควันได้
ผึ้งมันแค่สลบนะครับ ผึ้งมันแค่สลบ
ได้อากาศเดี๋ยวฟื้นหมดเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้ หนักอะละ
วิถีชีวิตนะ
เป็นวิถีชีวิตครับผม
และอย่างคือมันเป็น
ไต่ยากๆ เนี่ยเราเริ่มฟื้นแล้วฮะล่ะ
ความสามารถส่วนบุคคลครับผม
ฟื้นละ
เนี่ย ปล่อยไว้เหรอ หมดละ
หมดแล้วเนาะ
เออ หมดละ หมดละ
อ๋อ หมดละ ผึ้งเริ่มตื่นละ
นี่ อ่ะ นี่ หมดละ
ได้อากาศแล้วเนาะ
เออ ได้อากาศแล้ว
นี่ นี่ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนรุ่ง ตอนเราถึงบ้านกันแล้วกัน
ลงเป็นนะครับ เหนื่อยก่อ
โอ้ เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก โอเค แต่ก็ยังสู้ แต่ก็ยังสู้
อันนี้เขาจะเหลือไว้น้องลุงเนาะ
เออ เหลือไว้ อันนี้เนี่ย แม่มันจะเอาขึ้นไปทำรังกันต่อเนี่ย
อ๋อ เนี่ย ครับ
แต่มันจะย้ายไป แต่ตั๊ดนี้มันจะไปอยู่แล้วนะ มันจะย้ายไป
ผึ้งมันเริ่มตื่นกันแล้วครับ โดนฮมควันแกนควัน
ไอ้เบิร์ด ปรับเสียง เดี๋ยว
นี่เราจะได้แล้วลูก เต่าขี้หมูอะบ่ ขี้หมู
สไป เอามานี่ก็ได้
เก้าอี้ทำไห้นี่
นี่นะฮะ น้องบอลบ่ใส่เกิบละ เปาะ เตียวขึ้นมาก็ไปแจ้งใส่หมื่นหับป้อ
บ่ใส่รองเท้า
เออ เกิบไผ
อันนี้ก็เปิ้น
พี่ใส่เกิบ
จอมในถุงก็ได้ รู้ว่าบอลมีการเป็นการกำอย่างเกิบอะ อ้าว จอมครับ
นิ่มกุ้ง เอา
อ่ะ เอาเนอะ เอาเนอะ
ไหน
สาม สอง หนึ่ง
เข้าใจว่ามันจ้า
ไอ้เหี้ย
นี่ครับ นี่คือรังที่เราได้มาทั้งหมดครับผม
เสียงเข้าอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ครับ อะไรละ อะไรละ โดนต่อยตั้งตีน อะไรละ ละ ละ อะไร อ่ะ นี่ครับ นี่คือรังที่แบบ โอ้ ของแท้อะ
รังแท้บ่มีเอามาโซมไอ้เหี้ย
อ่ะ ครับ ดูครับผม